TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
เพลงลูกทุ่งมีความสัมพันธ์กับคนไทยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน เพลงลูกทุ่งมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวทั้งในด้านการออกเสียงและการใช้ภาษาสามารถเข้าถึงสังคมได้ทุกชนชั้นเป็นเพลงที่เข้าใจง่ายร้องง่ายจำง่ายมีความเป็นไทยเพลงลูกทุ่งอยู่ในความนิยมด้วยเอกลักษณ์ลีลาและรูปแบบเฉพาะตัว แต่ความแปรเปลี่ยนของวันเวลาในอดีตมีความต่างกันอย่างสิ้นเชิงและหากอยากย้อนวันวานด้วยการฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆสักเพลงคุณจะทำอย่างไร
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอเพลงผัวฉันหายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เฮ้ย ขอไปตั้งนานละ ก็ไม่มาสักที
ผมชอบฟังเพลงของคุณพนมนพพรคุณยอดรักสลักใจผมไปซื้อแผ่นรวมเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาเก็บเอาไว้แต่พอฟังไปนานๆเนี่ยมันกลับสะดุดทำให้ผมเสียอารมณ์อย่างมากเลยและอีกอย่างแผ่นรวมเพลงเก่าๆเนี่ยมันไม่ได้เพลงอย่างที่ผมต้องการเลย
ผมก็ฟังวิทยุนะครับ แต่พอออกมาทำไร่ทำนาแล้วก็ต้องห่างไกลจากคลื่นวิทยุ แล้วไอ้เพลงเก่าๆดังๆสมัยก่อนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครมาเปิดกันเลย มีบ้างไหมครับที่เขาเอาเพลงดังๆเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยเอามารวมกันไว้ในเครื่องเดียวกัน
ต่อไปปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไปเพราะวันนี้เราได้รวบรวมเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในอดีตในระบบเสียงสเตอริโอที่ฟังชัดเจนได้ทุกที่ทุกเวลาและรวบรวมเพลงลูกทุ่งดังในอดีตสุดฮิตถึง 1,000 เพลง เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านเครื่องเล่นเพลงที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้ทุกเพลงที่รวบรวมศิลปิน58ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสวยใจดำศิลปินรุ่งเพชรแหลมสิงห์ สาวนาสาวแฟนศิลปินพุ่มพวงดวงจันทร์ ปูไข่ไก่หลงศิลปินพายธงทรงพล และอีกมากมายที่ยังตราตรึงอยู่ในใจคุณจนถึงปัจจุบันและต่อไปนี้ขอเชิญพบกับพวกเขาเหล่านั้นได้ณบัดนี้ พิธีกรสาวแสนสวยคนนี้มิ้นท์สรทันรัตนรุ่งศรีและปรมาจารย์ด้านเพลงลูกทุ่งอาจารย์แดนบุรีรัมย์
กลับ พอตีสี่นั่งตาลีรอรับไม่เห็นผัวฉันกลับแปลกใจหนักหนา
โอ้โห
แหมมันจริง
มันมากๆเลยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ม ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่บรรยากาศบ้านไร่ชายทุ่ง อาจารย์ว่าหนูฟินไหม
เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนี่หนูเอ้ย
ฮะจ๋า
นึกถึงเมื่อสมัยก่อนอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง
อันนั้นน่ะ
เดินสายเมื่อ 40-50 ปีก่อนเนี่ยโอ้โหเจ้าประคุณ
นะ
เห็นหางเครื่องเต้นอย่างนี้แล้วแม่
โอ้โห
จริงๆทำไมมันรีบไปไหนล่ะอีหนู
อาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศบ้านไร่ชายทุ่งของเราเนี่ยสบายสบายแหมอาจารย์ยิ่งได้ฟังเพลงลูกทุ่งเนาะได้ยิ่งฟังเพลงเก่าๆเนาะมันรู้สึกแบบเฮ้ยชอบแล้วก็รู้สึกสนุกสนานจังเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เชื่อไหมน้องมิ้นเพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะ
จ๋า ค่ะ
ชื่อเพลงว่าผัวฉันหาย
อ๋อ
ถ้าต้นฉบับจริงๆเป็นเสียงร้องของศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
คุณขวัญจิตศรีพระจันทร์พอคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เขานำมาร้องเมื่อสักครู่นี้
เพราะมากเนาะ
โอ้โหก็ถือว่าเธอถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของเพลงได้สนุกและมันมาก
เนี่ย
นะ
เห็นไหม
เหมาะสมแล้วที่คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาเป็นราชินีเพลงลูกทุ่ง
ใช่เลยค่ะอาจารย์ขาอาจารย์ขาแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหนูอยากจะฟังเพลงหวานๆบ้างอะอาจารย์จัดให้หน่อยได้ไหมคะ
ฟังเพลงหวานจะไปฟังที่ไหนแล้วปะ
เพลงหวานๆเลยอาจารย์
ก็รู้แล้วจะไปหาเทปเทิปไปหาแผ่นซีดีต้องวิ่งหาแผ่นโอ้โหไม่ไหวแล้วมันเพลงมันนานแล้ว
นี่อาจารย์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรหาฟังที่ไหนอะไร
นี่ไงหนูพกมา
พกอะไรมาแล้วไม่เกี่ยว
อาจารย์เห็นหนูเต้นระเบิดระเบ้อเมื่อสักครู่นี้
อะไรกับเพลงหวานล่ะเนี่ย
เต้นได้แล้วก็เกี่ยวกับเพลงหวานด้วยอาจารย์เพราะว่าเครื่องนี้หนูแอบพกติดชุดมาหนูยังเต้นได้เลยมันเล็กกระทัดรัดเนี่ยอาจารย์เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่เขารวบรวมเพลงไว้อาจารย์กว่าพันเพลงมากกว่า58ศิลปิน
ทำไม ในนี้
ในนี้แหละอาจารย์จ๋า
พันเพลง
จริงเครื่องนี้นะคะเรียกว่าเครื่องเล่นเพลง
จ้ะ
AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านอาจารย์อยากฟังเพลงอะไร
รักเก่าที่บ้านเกิด
เดี๋ยวหนูกดให้หนูจำได้นี่เลย119นี่ มา
โอ้เยี่ยม
โอ้ โห
พี่จากบ้านนามา5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วย
เบาก่อนนี้ไง
โอ้แล้วทำไมจบเร็วเหลือเกินล่ะ
แหมก็ให้น้องๆได้ไปพักก่อน
ถ้ามีไอ้ชุดนี้แล้วได้ฟังเพลงรุ่นนี้นะ
โอ
มันทำให้คิดถึงอ้ดีตเมื่อสมัยที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงย้อนอดีตได้ดีจริงๆโอ้โหไม่น่าเชื่อ
โอ้ ลองให้อาจารย์ลองเล่นดูเล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
ไม่ยากเลยจ๊ะ
ไม่ยากไม่ยากอาจารย์อยากฟังเพลงอะไร
เอางี้ อาจารย์อยากจะฟังเพลงปูไข่ไก่หลง
ปูไข่ไก่หลงหมายเลข12ค่ะอาจารย์
เลข
จ้า
12กดเลข
1
1เลข
2 อันหนูเพิ่มเสียงนะ
2
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าทำเมอ
นี
โอ้โห
่โอ้
ไม่น่าเชื่อ
ย เป็นยังไงล่ะอาจารย์
ไอ้เครื่องนี้มันดีจริงๆโอ้โห
แลมไหมล่ะโอ้
มีศิลปินตัวจริงๆของเป็นๆมาร้องให้เราดูด้วย
เอ้าไม่ได้สิมันต้อง Amazing มันต้องแบบว่าพิเศษนิดนึง
เอาอย่างนี้
จ้า
เลข28
28เหรอ28เอ้าอาจารย์ลองกดเลย
เลข
2
2เลข 8 ดูซิมันเป็นเพลงอะไร
8อ่ะเดี๋ยวหนูเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวหนูเพิ่มเสียงนะ อ่ะ
ฮะ
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบ หน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไป โรงงานทอผ้า
โอ้โห
นี
มันถูกใจจริงๆแหมชื่นใจคนแก่ชื่นใจคนแก่
่ ชอบใช่ไหมล่ะคะอาจารย์ขา เห็นปะล่ะ
แหมอย่างนี้มันสุดยอดจริงๆอยากจะทดสอบหนู
โอ้ยโดนใจ ได้
จะไม่ให้หนูรู้ว่า อาจารย์จะกดเพลงอะไร
เหรอน่ะเห็นปะล่ะ
เดี๋ยวอาจารย์กดเองกันแล้วกัน
นะ
3 8 0
โอ้นี่ไม่รู้เลยกดเลขอะไรเนี่ย
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่ เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาต่อกา น้ำตา
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมาก
ถูกใจแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ต้องถูกใจเหมือนกันเพราะว่าเครื่องนี้บอกได้เลยนะคะว่าเล็กกระทัดรัดมือเล็กๆแบบนี้ยังถือได้สบายเลยนะ
จ้า
ใช่แล้วจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าวิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายจริงๆเริ่มแรกเนี่ยก็มีปุ่มเปิดปิดแค่ปุ่มเดียวเอง
อ๋อ ปุ่มนี้เหรอ
ปุ่มเดียวอาจารย์
สำหรับเปิดปิด
เปิดปิดแค่นั้นเอง
อ่ะสมมติพอเปิดปั๊บ
เปิดเสร็จปุ๊บนะคะก็จะเห็นหน้าจอ LED ชัดเจนแบบนี้ปุ่มกดก็ใหญ่นะคะนิ้วเรากดได้สบายสบายเลย
กดอะไรกดทำไม
กดสำหรับเลือกเพลงอาจารย์
อ๋อ
แล้วถ้าอยากฟัง FM นะก็เปลี่ยนเป็นกดปุ่มสีแดงปึ้งแล้วก็หาคลื่นซ้ายขวาซ้ายขวาแค่นี้เองง่ายจะตายและนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีด้านข้างตรงนี้ด้วยนี
นี่รูให่ญ่ๆไว้ทำไร
อันนี้เป็นช่อง USB ค่ะอาจารย์ค่ะสมมติเรามีแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมคะเราก็เอาแบบแฟลชไดรฟ์เนี่ยมาเสียบปุ้งตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะฟังเพลงได้อีกอาจารย์ดูลำโพง
โอ้มันสารพัดพิษด้วยตัวเล็กๆเนี่ย
ฟึบลำโพงใหญ่ยักษ์อลังการไหมล่ะคุณผู้ชมคะเป็นระบบสเตอริโอด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเสียงนี่แบบว่าก้องกังวานถ้าเราฟังคนเดียวในห้องนี้นะคะโอ้โหได้ยินแบบชัดเจนมากเครื่องนี้ไม่เป็นหมื่นเลยค่ะราคานี่บอกได้เลยนะคะว่าสุดคุ้มคุ้มค่ากับที่คุณผู้ชมจะจับจองเป็นเจ้าของเลยล่ะค่ะอาจารย์ลองคิดดูเวลาอาจารย์แบบว่าไปฟังตามตู้เพลงอะ
จ้ะ
อาจารย์ว่าคุ้มไหมล่ะ
พันเพลงหยอด5 บาท
เออ
พันเพลงก็ตกตั้ง 5,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเพลงละ10 บาท
นั่น
หยอดปุ๊บพันเพลง10,000 บาท
โอ้ตายตายตายคุณผู้ชมคะหลายบทเพลงที่เป็นอมตะหลายบทเพลงที่เป็นเพลงฮิตเพลงดังเพลงในสมัยก่อนถูกรวบรวมเอาไว้นะคะในเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านเครื่องนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเชื่อได้เลยว่าฟังกี่ทีกี่ทีคุณผู้ชมก็ถูกใจแล้วก็ไม่เบื่ออย่างแน่นอนค่ะแต่วันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
มีอะไรจ๊ะ
ช่วงหน้านะคะเรามีศิลปินนะคะที่เขาจะมาย้อนรำลึกให้เราคิดถึงย้อนรำลึกถึงเพลงเก่าๆของเขาเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ศิลปินที่มีเพลงอยู่ในนี้นะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ขา
อยากเจอ
หนูก็อยากเจอ
ตังเกลอนเล่หาปลา ล่องลอยนาวา
เห็นน้ำกับฟ้า
เพลงไอ้นุ่มตังเกผมชอบมากครับ เปิดฟังทุกครั้งเวลามานั่งตกปลา นอกจากเพลงนี้แล้วยังมีเพลงอื่นอีกเป็นพันที่รวบรวมไว้ในเครื่องนี้ เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านเครื่องนี้ช่วยแก้เหงาให้ผมได้มากจริงๆครับ
ทุกครั้งที่ผมออกมาทำนาผมจะต้องพกเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านมาด้วยเสมอครับ ไม่ต้องจูนคลื่นหาเหมือนวิทยุทรานซิสเตอร์ทั่วไปครับเสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับคุ้มมากๆครับ
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
เพลงลูกทุ่งมีความสัมพันธ์กับคนไทยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน แล้วหากอยากย้อนวันวานด้วยการฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆสักเพลงคุณจะทำอย่างไร
ขอเพลงผัวฉันหายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เฮ้ยขอไปตั้งนานละก็ไม่มาสักที
ผมไปซื้อแผ่นรวมเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาเก็บเอาไว้แต่พอฟังไปนานๆเนี่ยมันกลับสะดุดทำให้ผมเสียอารมณ์อย่างมากเลย
ต่อไปปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไปเพราะวันนี้เราได้รวบรวมเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในอดีตกับบทเพลงยอดนิยมในระบบเสียงสเตอริโอที่ฟังชัดเจนได้ทุกที่ทุกเวลาและรวบรวมเพลงลูกทุ่งดังในอดีตสุดฮิตถึง 1,000 เพลงเหมาะที่จะซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองและเป็นของขวัญกับคนที่คุณรักในโอกาสพิเศษ
เสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับคุ้มมากๆครับ
ช่วยแก้เหงาให้ผมได้มากจริงๆครับ
ต่อไปนี้ถ้าอยากฟังเพลงไหนแค่กดเลือกเพลงง่ายๆไม่ต้องรอดีเจแล้วค่ะ
ชอบตรงที่ฟังทั้งวันเพลงไม่ซ้ำกันด้วยถูกใจผมจริงๆเพลงโดนใจผมทุกเพลงไม่ต้องทนฟังแผ่นกระตุกอีกต่อไป
สามารถบรรจุนักร้องทั้งหมดไว้อยู่ในนี้ตัวจริงเสียงจริงถึง50กว่าท่านด้วยกัน
สายันสัญญายอดรักสลักใจ แล้วก็รักชาติสิริชัยกังวานไพลูกเพชรชายธงทรงพลพร้อมทั้งผมสอนเพชรสุพรรณ
ทุกคนอยู่ในนี้หมดเลย
ของเขาดีจริงๆ
เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน เครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงฮิตอมตะเพลงดังหาฟังยากจากศิลปิน 58 ชีวิตที่คุณชื่นชอบกว่า 1,000 เพลง จากราคาปกติ 2,690 บาท แต่เพื่อคนพิเศษเช่นคุณ หากคุณโทรมาตอนนี้ เราลดให้คุณอีก 1,000 บาท ให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาสบายกระเป๋า เพียง 1,690 บาทเท่านั้น โทรหาเราตอนนี้ที่ 02 666 0666 ย้ำ 02 666 0666
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ อลังการจริง ๆ เลยค่ะ ได้เจอทั้งศิลปินตัวจริง พลังเสียงจริง ๆ โชว์อลังการโอ้โห หนูแล้วมีความสุขจริง ๆ อาจารย์ค่ะ
หลงไหลอะสิ
หลงไหลหนูชอบ
เหรอจ๊ะ
โอ้ยแล้วบอกคุณผู้ชมนะคะ ใครที่แบบว่าไม่จุใจใช่ไหมรีบเลยค่ะ โทรเข้ามาสั่งซื้อเลยนะคะสำหรับเครื่องเล่นเพลงนะคะ AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน แล้วคุณจะได้ฟังเพลงแบบนี้เวลาไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้เอาแบบจุใจแล้วแต่ตัวคุณชอบเลย ขออาจารย์ร้องเพลงของคุณสายันสัญญา มาอาจารย์เดี๋ยวหนูกดให้นี่6 0 2แล้ว จะร้องเลย
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
ถ้าได้แปะตรงนี้สักนิดนะโอ้โหจะเหมือนเลย
เห็นไหม
เพราะสายันเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบ
ค่ะ
นะเขาเรียกว่านักร้องที่มีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัวของตัวเขาเอง
ใช่ค่ะอาจารย์
สังเกตว่าตลกต่างๆ บ้างอะไรบ้างจะเอาลีลาของสายันนี่มาแสดงตลก แล้วให้ทุกคนได้ทำมาหากินได้
โอ้จริงจริง
ผมถึงบอกว่าสายันนี่ กว่าจะมาเป็นสายันได้แต่ละคนหนูเอ้ย สายันนี่เขาเป็นเด็กบ้านนอกบ้านนานู่นอยู่แถวนาตะปินแถวดอนตาลสุพรรณบุรีนู่น
สุพรรณบุรี
สมัยนั้นชื่อกำชัยณราชบำรุง
แต่ว่าหลาย ๆ ท่านที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะมีก๊อปปี้โชว์
ถูกต้อง
เนาะก๊อปปี้โชว์ซึ่งหลายคนเอาไปเป็นก๊อปปี้โชว์ก็สร้างอาชีพให้ตัวเองบางคนก็โด่งดังไปเยอะเนาะบางทีเนี่ยเราจะไปหาก๊อปปี้โชว์แต่ละคนดูเนี่ยเราก็ต้องรองานใหญ่ๆรอเขามาแสดง
นานนานนานไม่มีโอกาสหรอกนึกถึงนักร้องคนไหนที่จะเป็นขวัญใจของท่านท่านยังชื่นชมชื่นชอบ
ค่ะ
อยู่ที่เครื่องเล่นของเราเครื่องนี้เครื่องเดียว เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิต
พันล้าน คุณผู้ชมคะศิลปินเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ได้มาโชว์ร้องเพลงให้กับเราได้ชมเพียงอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวจะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยค่ะ
ดีดีดี
ดีไหมอาจารย์
ดีไปงั้นไปนั่งพูดคุย
เราเตรียมตัวดีกว่านะ
ได้ได้
ไปดีกว่า
ไป
ทุกครั้งที่ผมออกมาทำนา ผมจะต้องพกเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านมาด้วยเสมอครับ ไม่ต้องจูนคลื่นหาเหมือนวิทยุทรานซิสเตอร์ทั่วไปครับ เสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับ คุ้มมาก ๆ ครับ
สวัสดีค่ะท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กังวานไพรลูกเพชร
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงในเมื่อเพลงของพวกเรามาอยู่กับเครื่องเล็ก ๆ อย่างนี้
เขาทำมาเนี่ยเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านเนี่ยทำให้เพื่อเตือนความจำที่เคยได้ฟังมาตั้งแต่อดีต30 40 50 ปีนี่อยากจะฟังได้ทันทีเลย
ใช่
เครื่องเล่นขนาดเล็กจิ๋วๆขนาดนี้
จริง
คุณภาพมันสุดยอดมาก
เก็บเพลงไว้เป็นพันๆเพลงถึงลูกถึงหลานได้ด้วย
นี่พี่แดนพูดถูกต้องเลย คิดก่อนทำก่อนมาก่อนได้ฟังก่อนแจ๋วจริงๆ
จานเปิดง่ายๆนี่เปิดตรงนี้กดตรงนี้ค่ะค้างไว้3 วิตึ้งติดแล้ว
นอกจากจะพันเพลงในนี้แล้วคุณยังมีแฟลชไดรฟ์
เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถเพิ่มเพลงเข้าไปได้อีกนะคะแล้วก็ชาร์จแบตได้นานด้วยนะคะถึง15 ชั่วโมงเลยใช่นะคะ
เขามาคนเดียวเนี่ยคุ้มหมดเลย
ต้องขอบคุณศิลปินทุกท่านที่เรามานั่งพูดนั่งคุยกันตรงนี้ ถือว่านำตัวเป็นๆมาคุยเลย
ขอบคุณครับพี่แดง
บางคนก็พูดเก่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะงั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาเจอกันนะคะ เสียงดังฟังชัดกัน
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน
ชอบตรงที่ฟังทั้งวัน เพลงไม่ซ้ำกันด้วย ถูกใจผมจริงๆ เพลงโดนใจผมทุกเพลง ลูกค้าเข้าร้านมาเนี่ยพอได้ยินเสียงเพลง เขามีความสุข ยิ้มแย้มหน้าบาน อารมณ์ดีกลับบ้านทุกคน ผมต้องขอขอบคุณ เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน ไม่ต้องทนฟังแผ่นกระตุกอีกต่อไป
ลูกสาวซื้อให้เป็นของขวัญวันแม่ อิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ ที่ได้ฟังเพลงฮิตลิขสิทธิ์แท้ ของศิลปินที่เราชื่นชอบ ต้องขอบใจลูกสาวมากเลยค่ะ ต่อไปนี้ถ้าอยากฟังเพลงไหน แค่กดเลือกเพลงง่ายๆ ไม่ต้องรอดีเจแล้วค่ะ
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
บทเพลงเหล่านี้จะกลับมาย้ำอดีตวันวานอันแสนหวานอีกครั้ง ด้วยเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน เครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงลูกทุ่งคลาสสิกไว้ถึง 1,000 เพลง ที่รวบรวมศิลปิน 58 ชีวิตที่คุณชื่นชอบในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนสวยใจดำศิลปิน รุ่งเพชรแหลมสิงห์ สาวนาสาวแฟน ศิลปิน พุ่มพวงดวงจันทร์ ปูไข่ไก่หลง ศิลปิน ชายธงทรงพล และอีกมากมายที่ยังตราตรึงอยู่ในใจคุณจนถึงปัจจุบัน มาพร้อมกับลูกเล่นเพิ่มเติมที่หลากหลาย ให้คุณใช้งานได้อย่างจุใจ ใช้ฟังเป็นวิทยุได้ มีขนาดเล็ก พกพาสะดวกต่อการใช้งาน ใช้ได้ทุกสถานที่ทุกเวลา มาพร้อมปุ่มกดขนาดใหญ่ และหน้าจอ LED ที่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน มีช่องต่อ USB ที่สามารถให้คุณฟังเพลงเพิ่มเติมจากแฟลชไดรฟ์ได้อีกด้วย มีลำโพงระบบเสียงแบบสเตอริโอ ให้คุณฟังได้อย่างไพเราะมากยิ่งขึ้น
ผมว่าถ้าท่านมีเครื่อง เล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านของเรา เครื่องเดียวคุณเหมือนกับมีเพลงอยู่ในนี้เป็นพันๆเพลง ถ้าท่านเป็นคอลูกทุ่งพันธุ์แท้ ผมว่าท่านควรจะมีเอาไว้เป็นสมบัติของคุณครับ
เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน เครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงฮิตอมตะ เพลงดังหาฟังยากจากศิลปิน 58 ชีวิตที่คุณชื่นชอบกว่า 1,000 เพลง จากราคาปกติ 2,690 บาท แต่เพื่อคนพิเศษเช่นคุณ หากคุณโทรมาตอนนี้ เราลดให้คุณอีก 1,000 บาท ให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาสบายกระเป๋า เพียง 1,690 บาทเท่านั้น โทรหาเราตอนนี้ที่ 02 666 0666 ย้ำ 02 666 0666
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
สวยในซอย
สวยในซอยสวยที่สุด
โอ้
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย
เต้นตามเต้นตาม แม่โอ้โห
โอ้โหไม่อยากหยุดเลย มัน
เป็นไงละมันต่อเนื่องเนาะแต่ตอนนี้ขอขอบคุณแดนเซอร์ก่อนนะคะขอบคุณน้องๆนะคะ
เอ้า
ตอนนี้เรามาย้ำความคุ้มค่ากันสักครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แหมมันจนไม่อยากจะหยุดนะ
ผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เครื่องเล่นแบบเล็กๆขนาดพกพาแบบนี้ดูสิมือมิ้นนะเล็กขนาดนี้เนี่ยยังจับได้เลยแล้วก็มีน้ำหนักเบามากเลยนะคะอันนี้บอกเลยว่าคุณพกพาไปไหนก็สะดวกเพราะเล็กกระทัดรัดแล้วเวลาใช้งานก็ง่ายง่ายค่ะเริ่มต้นเลยนะคะเราก็กดปุ่มเปิดตรงนี้ค่ะกดค้างไว้3วินาทีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ปล่อยมือนะคะตัวเลขก็จะเริ่มรันหลังจากนั้นใช่ไหมคะเราก็กดเพลงที่เราอยากจะฟังสมมุติว่าเพลงที่12แล้วก็เปิดปุ่มเสียงนะคะขึ้นลงบริเวณด้านข้างตรงนี้แค่นี้เองค่ะเราก็จะได้เพลงที่เราอยากจะฟังแล้วนะคะส่วนใครที่บอกว่าโหอยากจะมีเพลงเข้ามาเพิ่มเอามาใส่ในนี้ได้ไหมพันเพลงก็เยอะแล้วนะแต่เราก็ยังมีเพลงที่เราอยากจะใส่เข้าไปอีกได้ไหมได้นะคะคุณสามารถที่จะไปหาแฟลชไดรฟ์นะคะมาเสียบตรงที่ช่องเสียบ USB ปุ๊บตรงนี้ได้เลยแล้วก็เพิ่มเพลงฟังสบายสบายส่วนตัวต่อมามาดูด้านหลังของเราบ้างดีกว่าค่ะโอ้โห ด้านหลังเนี่ยลำโพงใหญ่มากเป็นแบบสเตอริโอเลยนะคะบอกเลยว่าเสียงก้องกังวานฟังตรงไหนก็ได้ยินอย่างคมชัดอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็เวลาเราชาร์จแบตนะคะเราก็จะชาร์จจากปุ่มนี้แค่ปุ่มเดียวเองนะคะเริ่มต้นการใช้งานเวลาเราได้ไปปุ๊บชาร์จไว้ค่ะประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะรอให้แบตตรงนี้เต็มแค่นั้นเองค่ะก็ดึงที่ชาร์จแบตออกแล้วก็ไปฟังที่ไหนก็ได้และอาจารย์เห็นตรงนี้ไหม
นี่ที่ห้อยอะสิ
อันนี้ไม่ใช่ที่ห้อยอย่างเดียวนะคะเป็นเสาอากาศแบบว่าไฮโซมากๆเลยนะจ๊ะ
เวลาเราเปิดวิทยุปั๊บเสาอากาศมันก็จะหาคลื่น
ใช่มันก็หาคลื่นของเขาเองและถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอุ๊ยฉันอยากจะฟังคนเดียวทำยังไงดีนะเรามีชุดหูฟังไปให้ด้วยนะคะในชุดตรงนี้เลยเสียบเข้าไปที่ปุ่มนี้ค่ะปรึ้ง นี่นะคะแล้วก็ต่อมาที่หูฟังแล้วก็ฟังส่วนตัวได้สบายมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมติว่าเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะคะเพลงเนี่ยเขาก็จะรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เพลงที่เราเปิดไปจนถึงเพลงที่ 1,000 ใช่ไหมคะแต่เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเพลงที่เราอยากจะฟังจริงๆเนี่ยเราจะทำได้ไหมทำได้ง่ายๆค่ะเพราะว่าจะมีคู่มือนะคะเป็นคู่มือที่คุณสามารถไปหาเพลงที่คุณอยากจะฟังได้เรียงตามตัวอักษรของเพลงเลยนะคะพอเราได้เพลงที่เราอยากจะได้ปุ๊บเราก็มากดตัวเลขปึ้งปึ้งแค่นี้เองค่ะเราก็ได้เพลงที่เราอยากจะฟังฟังเวลาไหนก็ได้ง่ายง่ายค่ะ
เอาอย่างนี้ว่าถ้าเผื่อท่านซื้อไอ้ตรงนี้ไปให้คนที่เรารักคนที่เราเคารพผมเชื่อว่าจะได้เพิ่มความรักจากคนที่เราให้มากมายยิ่งกว่านี้อีก
รีบยกหูโทรหาเราตอนนี้เลยนะคะคุณจะได้นะคะเครื่องเล่นแบบพกพาแบบเล็กกระทัดรัดแบบนี้และบอกเลยนะคะว่าเพลงดังเพลงไหนที่เป็นเพลงอมตะหาฟังยากในนี้เรามีเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับงั้นรีบโทรเข้ามารีบโทรเข้ามา
คุณผู้ชมค่ะวันนี้มิ้นท์และก็อาจารย์แดนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นรถด่วนมันล่องใต้
เพลงมา
เห็นเสียงรถไฟพี่ก็แสนวังเวิร์นเห็นหญิงบนรถด่วนรูปร่างอ้วนนุ่งมินิสเกิร์ต
ครับวันนี้ผมดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาสัมผัสกับเครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน
สามารถบรรจุนักร้องทั้งหมดไว้อยู่ในนี้ตัวจริงเสียงจริงถึง50กว่าท่านด้วยกัน
พันเพลงนะครับพันเพลง
จะเป็นเพลงสายันสัญญายอดรักสลักใจ แล้วก็รักชาติสิริชัยกังวานไพลูกเพชรชายธงทรงพลพร้อมทั้งผมสอนเพชรสุพรรณ
ทุกคนอยู่ในนี้หมดเลย
ของเขาดีจริงๆ
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
หากอยากย้อนวันวานด้วยการฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆสักเพลงคุณจะทำอย่างไร
ขอเพลงผัวฉันหายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เฮ้ยขอไปตั้งนานละก็ไม่มาสักที
ปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไปเราได้รวบรวมเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในอดีตในระบบเสียงสเตอริโอที่ฟังชัดเจนได้ทุกที่ทุกเวลา
ช่วยแก้เหงาให้ผมได้มากจริงๆครับ
เสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับคุ้มมากๆครับ
เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้านเครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงฮิตอมตะเพลงดังหาฟังยากจากศิลปิน58ชีวิตที่คุณชื่นชอบกว่า 1,000 เพลงจากราคาปกติ 1,690 บาท แต่เพื่อคนพิเศษเช่นคุณ หากคุณโทรมาตอนนี้ เราลดให้คุณอีก 1,000 บาท ให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาสบายกระเป๋า เพียง 1,690 บาทเท่านั้น โทรหาเราตอนนี้ที่ 02 666 0666 ย้ำ 02 666 0666
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.